One, two, three. Can't read my, no, we can't read my poker face. Can't read my, no, we can't read
สวัสดีค่ะ พลอยนะคะวันนี้คุณหมอนัดมา follow up ค่ะ จมูกหลังจากที่ทำไปตอนนี้ 6 เดือนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าที่แล้ว ถูกใจ มาก เริ่มยุบบวมแล้วก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยค่ะที่ตัดสินใจมาแก้กับคุณหมอตุ๊กค่ะพลอยก็ฝากนะคะสำหรับใครที่กำลังหาที่แก้จมูกหรือว่าสนใจทำจมูกนะพลอยแนะนำเลยค่ะ คุณหมอตุ๊กที่ดีมอร์ คลินิกนะคะ หมอดูแลดีมากค่ะ แล้วก็ทรงก็นี่ ให้ดูเลย ก็ถูกใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
One, two, three. Can't read my, no, we can't read my poker face.